พ่ออยู่เดียวอย่าง
เขาจ้องอ่ะติเขาจ้อง
คนก็โทรมาก่อนล่ะ โทรมาถึงอะละร้อย
จ้า
ตั้งแต่บ่ทันลงกิบนี่ก็ถึงแล้วร้อย
คนมารอเอาเลขกับพ่อนะ
เออ
พ่อปล่อยไปยังครับ
ย่าง
กำลังจะออกไม่ยังเรากำลังจะออก
ล่อเจ็ดตังค์บอกครับ
เอาของการที่
เอาปล่อยคือเก่าแล้วพ่อเนาะบ่ต้องหยุดบ่ต้องพัก
บ่ต้องหยุดดอกพ่อ
ปล่อยเลยบ่ต้องยันเพราะว่าเลขวิ่งเขา
ปล่อยให้พี่น้องเบิ่งแน่
เพราะว่าเลขวิ่งเขามาสิบสามงวดแล้ว
ถ้าแม่นมาแต่เกตังก็สองคนนี่ก็ใครอยู่แล้วมาหลาย
ย่านบ่บัดนี้อีพ่อไปย่านเฮ็ดหยัง
ใจคุณพ่อ
เอามาซ้ำเก่าได้นี่
ทีมทีมหมูหนูด้วยค่ะพ่อนี่ทีมใหญ่ด้วยค่ะ
บ่แม่นทีมใหม่ครับ
ทีมทีมเรานะคะพ่อ
มาตั้งแต่พ่อให้แปดเจ็ดพุ่น
สิบสามงวดติด
แปด
พ่อจำบ่ได้บ่พ่อบอกว่า จะได้ก็ได้กลับมาหาพ่อคือเก่าแมันบ่พี่สมุทร
แม่
แม่นค่ะ
คิดฮอดได้นี่พ่อจังมานี่
เอาปล่อยก็ปล่อย
มาจากสุรินทร์คิดฮอดพ่อ
บ่ต้องใจน้อยดอกพ่อ
พ่อถนอม
เออ
ปล่อยเลย ไม่ต้อง
ฮอดพ่อเด้อ
มาเล่าลุ้นกันพ่อถนอมหนึ่งธันวาคมจะเป็นตัวไหนนะครับ
ครับ
พี่น้อง
รอลุ้นน้ำกัน
ผู้ใดที่เขามาฝาก
ลงพิมพ์ลงพิมพ์
ใจให้คุณพ่อหน่อยเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แน่
จ้า
พ่อเพิ่นกะกังวล
อืม
ย่าน FC บ่ถูกบางหันกะ
ดัง
ให้กำลังใจพ่อคือเก่าแหละแต่เหล็กวิ่งพ่อกับเขาได้เนาะ
ค่ะ
อืม
ส่วนมากมันสิเขารักหน่วยรักทรัพย์สิบ
ค่ะ
วิ่ง อันนี้มันกลายไส้รัก
อืม
หลักร้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อก็เลยว่า ถือว่าบ่เข้าบ่ซ้ำนี่
เพราะว่าบ่เขา
โอ้
แบบพี่โทรมาผมว่าได้รู้จ้าได้รู้จ้า
แน่ ก็ได้ตัวเนาะเขาว่าบางคนเขาก็วิ่งเขามันก็
เขาวิ่ง
อืม
ว่าในลูกสาวก็โทรมามันเข้าอยู่ได้เลขวิ่งเจ้าว่ามันเข้ามันไปอยู่รักพุ่นก็ได้อยู่บ่ได้ได้ว่า
อืมครับ
กันนั่นแหละเขาเจ้าก็ให้มาตาม อันนี้มาแต่ไสนี่มาแต่ไส
มาแต่สุรินทร์พุ่นได้พ่อ
สุรินทร์บุรีรัมย์ครับ
คิดฮอดพ่อก็เลยมาครับ
มี FC ถือเลขวิ่งนำแม่นบ่
ครับ
อืมเพิ่นก็เลยค่คอมเมนต์อยู่ว่าอั่นไปตามพ่อถนอมให้หน่อย ซุมหนูอยู่อุดรไปงานบุญเมื่อวานหั่นพากันไปงานบุญ
เมื่อนั้นว่าสิเข้าไป หาเจตังนี่มื้อนั้นว่านอนอยู่โรงพยาบาล
จ้า
อืม
แม่นบ่
แม่น
ครับเจ๊ตั้งกับเพิ่งออก
หนูเพิ่งออก
จากโรงพยาบาล
จังว่าอันนั้นอยู่
เขาบอกให้มาหาพ่ออยู่หนูว่าออกจากโรงพยาบาลไปทำบุญแล้วก็จะแวะมานี่ล่ะ
เออดังอีกเนี่ยเฉพาะปอดตัวหนวด
โอ้ยเฮ็ดสงสาร FC ผู้เพิ่นบ่ได้คุยในสายแหน่เพิ่นว่า
บ่อยู่อยู่
อืม
FC บ่ได้คุยในสายดอกเพิ่นว่าเจ๊ตังไปถ่ายให้เบิ่งแหน่ทีมงานบ่ทันได้มีไผลงว่าซั่น อ่ะมาแล้วบาดนี้
ลงพิมพ์ก็มาแล้วพ่อ
พ่อ เว้าสู่ FC ฟังแหน่งวดนี้เป็นจังได
งวดนี่ก็เฮ็ดมาเลขงามอยู่งวดนี่
เป็นจังไดพ่อ
เลขงามงวดนี่
ครับ
ค่ะ
พอยอมรับว่าเลขงาม
ค่ะ มันเป็นจังไดงวดนี้พ่อ
เออ
เป็นตะกอดตะหยังบ่
งวดนี้กอดแน่นอน
หืม
เลขกอดแน่นอนงวด
กอดอีกแล้วบ่
กอดแน่นอนงวด
งวดนี้กอดแน่นอน
กอดแน่นอน
หาดูทำกันเด้อครับ เด้อพ่อถนอม กอดข้อกันมาจะเป็นโตไดนะครับ
กอดแน่นอน กอดสองเทื่อเลยได้เนาะ
ค่ะ
กอดสองแล้วบ่เที่ยสามมันหันมันว่ามันสิอันนั้นก็บ่กอดงวดนี้แก้ไหม
งวดนี้เอาขึ้นบ่
เอาคืนงวดนี้เอาคืน
เอางวดวันที่หนึ่งธันวาคมเด้อพ่อเด้อ
ครับครับซี่ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นวิ่งเอาเลยงวดนี้
โตไดละพ่อ
อืม
FC
วิ่งเลยบ่พ่อ
เพราะว่าวิ่งเอาเลยงวดนี้
โตไดครับ
สี่กับหก
สี่กับหก
งวดนี้สี่กับหกนะคะ
สี่กับหก
สี่กับหกกอดคอกันมา
พ่อหันหน้ามาทางนี้เนี่ยตัวใดก่อ FC ว่าเลข
สี่กับหก
อันนี้เลขหยังพ่อ
เรียกวิ่ง
อ๋อ
วิ่งเลยสองตัวนี่บ่มีพลาด
สองตัวนี้
วิ่งสี่กับหก
อืมบ่พลาด
เขาจะงวดแล้วพ่อเลขวิ่ง
เลขวิ่งนี่มันงวดนี่สิบสี่บ่แม่นบ่งวด
สิบสี่งวดติด
ค่ะ
แม่นจ้ะพ่อ
งวด สิบสี่งวดนี่
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาเรียกวิ่งเรียกแล่นนี่เต็มเต็มๆเลยล่ะ
เลขวิ่งพ่อนี่ อันนี้จะเป็นงวดที่
สิบสี่
สิบสี่
ครับ
งวดนี้ที่สิบสี่ให้ตัวใดพ่อย้ำเนี่ย
สี่หกสี่หกหกสี่ให้กลับ
อืม
กอดข้อกันมาบ่พ่อ
อืม
กอดข้อกันมาคือเก่าบ่พ่อ
พ่อมั่นใจพ่อปล่อยแค่คู่เดียว
โตไดก็พ่อ
โอ้
เมื่อนี้พ่อพ่อปล่อยแค่คู่เดียว
เอา
โตไดก็พ่อ
สี่หกหกสี่
โอ้
แต่กลับเป็นเลขสองคู่
ครับ
เออเป็นเลขสองคู่
กอดข้อกันมากคือเก่าก
อดข้อแน่นอนเลยล่ะงวด
สี่หกหกสี่เม็ดเดียว
มิดเดียว
เลขวิ่งนี่สี่กับหก
สี่กับหก
งวดที่สิบสี่
ถ้าไปกายใช้รักร้อย แปลว่าบ่เข่าโดดพ่อเอารักหน่วยรักสิบสองตัวนี่
ค่ะ
งวดนี่
เลขวิ่ง
เลขวิ่ง
สี่กับหกงวดที่สิบสี่
ถูกมาแล้วสิบสามงวด
จ้ะ
นี่งวดสิบสี่
จับคู่ก็คือ
จับคู่ก็สี่หก
จับคู่
ตัวเด่นเลย
ตัวเด่น
กับบ่พ่อ
กับสี่หกหกสี่กับ เลขคู่เดียวหักเป็นเลข สองคู่
ตัวเดียวเม็ดเดียว
โตเดียวเม็ดเดียวเลย
วิ่งสี่กับหก
กอดคอกัน
พ่อบ่ปล่อยพ่อก็มั่นใจพ่อคือกันที่ปล่อย
ที่แรกว่าสิบ่ปล่อย
ตอนแรกว่าสิบ่ปล่อย
ค่ะ
ครับพ่อปล่อยออกไปเนี่ยหลังแน่นอนเลยเด็กพ่อมันไปก็จ้องพ่อตลอด
วิ่งสี่กับหกกอดคอกันมาคือเก่าบ่พ่อ
ครับ
ไผจับท่านกับท่านเด้อขันไผได้เห็นในคลิปแล้วเนาะพ่อ
ครับ
FC ได้เบิ่ง
พ่อบ่ให้หลายคู่คือเจ้าอื่นพ่อนี่ให้เด็ดเด็ดๆไปเลย
เด็ดเด็ดๆเม็ดเดียวนะคะ FC
เม็ดเดียว
พ่อตัวนี้ว่าพ่อ
อืม
ครับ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 
สี่กับหก
FC เป็น
สี่กับหก
มีลาบนั่นเด้อครับเด้อ
ครับ
ไก่
ให้ซ้ำนี่เลยว่าพ่อตัวอื่นบ่มีมาเลยบ่
ตัวอื่นบ่มีมา
สามตัวก็บ่ได้เนาะ
ครับ
ครับผม
บ่ได้ เออเออเออเขียนเลขสามตัวให้แล้วแม่
โอ้ย
ไหนพ่อ
ตัวใดตัวใด
มีเลขสามตัวน้ำมาที่นี่
งวดงวดบางหันพ่อพ่อปล่อยออกไปเนี่ยมันหนึ่งหกหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
หลักร้อยมันมาแล้วพ่อว่ามันสิใส่
อืม
อืม
หกหนึ่งอีกมัน
ค่ะ
กายพ่อก็เลยเสียหัวเลย
ค่ะ
อืมแต่เก่าถ้ามันมาจังสี่มันสิลงตู่ปรับเลย
เอางวดนี้สามตัวหลักร้อยเป็นตัวใดพ่อ
หลักร้อยพ่อเอาสามกับสอง
เอาสาม
สามสี่หก
เออ
สองสี่หก
เออสอง
โอ้
สองหางสองหาง
ตัวไหนนะพ่อ
พอหันมาทางผีนะพ่อ
ตัวไหนนะพ่อย่
สามสี่หก
อืม
สองสี่หก
ค่ะ
อืม
สาม
สี่หก
สามยังพ่อ
สามสี่หก
กับ
สองสี่หก
อืม
ชัดเจน
ชัดเจน
ำเจ็ดครับ
ครับ
ชัดเจนหลักร้อย
ชัดเจนอีหลีพ่อ
งวดงวดบางหันนั่นพ่อปล่อยไปก็หนึ่งหกหนึ่ง
ค่ะ
พ่อปล่อยไป
อืม
รักร้อยได้แล้วพ่อว่าว่าว่ามันเลขสี่หาบอะนะ
ค่ะ
ครับ
มันก็ผิดก็ธรรมดาก็ก็มีรุดได้
ครับ
เด่นสี่กับหก
เออแต่งวดนี่รุดยาก
อืม
รุดยากบ่พ่อ
รุดยากงวดนี่
แต่จะได้งวดนี้พ่อ
เลขมันงามน้ำก็ก็นั่นน้ำน่ะนะ
อืม
งวดนี้หลุดยาก
รุดยากงวดนี่
พ่อถนอมนะคะ อดใจบ่ไหวบอก FC คือเก่านะคะ พี่น้อง
ครับ
สามสี่หกกับสองสี่หกเป็นบ่
ครับ
อ่ะตัวนี้บ่พ่อ
เนาะ
เอาพ่อพิจารณาเบิ้ง
พิจารณาเบิ่งพ่อ แม่นบ่พ่อ
แมนแมนแมน
แม่นคักบ่พ่อ
กลับน้ำกลับน้ำเขาซื้อของพ่อมันสี่หกหกสี่กลับน้ำ
ครับ
มันโบเสียเที่ยวเรียกคู่เดียวท่อ
ครับ
พอปล่อยคู่เดียวแค่นั้น
ครับหมุนมาทางผีนิดนึงพ่อเอาโอเค ขอบคุณครับพ่อ
พอบ่ได้ปล่อยเรียกหลายคู่
หมุนอีกจักหน่อยครับจักหน่อยนึง อีกหน่อยหนึง
อ่ะสำหรับตัวเลขของพ่อถนอมนะคะ ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ พ่อถนอมให้มาแล้วนะคะ เลขวิ่งงวดที่สิบสี่งวดนี้เด่นสี
สิบสี่งวดซ้อนสิบสี่งวดติดเดี๋ยวพอเลขวิ่ง
สิบสี่งวด
อืมครับ
งวดที่สิบ
พ่อ
สิบสี่แล้ว
หันมาหาผมนะครับที่นี่พ่อ
FC บางพ่อกับบุญธรรมรออยู่เด้อครับเด้อ
ครับ
อ่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพ่อขอบคุณหลายๆเรื่องพ่อเด้อ
คุณพ่อถนอมค่ะ
ขอบคุณพ่อถนอมนะครับ
สำหรับวันที่หนึ่ง
งวดซ้อน
ธันวาคม68
สิบสี่งวดติดนะครับรองวดที่สิบห้า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม.